สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เตือนภัย จอดรถใกล้เสาไฟฟ้า ถูกไฟไหม้วอดทั้งคัน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียล เมื่อแฟนเพจ Facebook เจ๊ม้อยวีนิวได้โพสต์คลิปวิดีโอรถกระบะกำลังถูกไฟไหม้อย่างหนัก จนได้รับความเสียหายเกือบทั้งคัน โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งภายในซอยลำลูกกา เจ็ดสิบเอ็ด ตำบลลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้แฟนเพจระบุข้อความว่า อย่าไปจอดรถที่ใกล้เสาไฟ เคสนี้หม้อแปลงระเบิด สะเก็ดไฟไปโดนรถ ไม่ทั้งคันไม่เหลือ ก็คงต้องถามการไฟฟ้าว่าอย่างไร ก็คงต้องสอบสวนกันว่าเป็นการประมาทหรือไม่แล้วหาสาเหตุ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ